เอาดิ เอาดิเอา
พี่ MG เขาก็ตามเรามาอยู่นะป๊า ระวัง MG นะ MG เขาก็จะมาปิดให้นั่นไงป๊าปล่อยก่อน
ฮะ
MG จะมาปิดให้นั่นไง
อะไรวะ
MG อ่ะนั่นน่ะเขาจะปิดให้อยู่น่ะ
เออ
รอก่อนเราเลนนี้แหละเราเลนนี้แหละปล่อยเขา ปล่อยเขา MG เขาน่าจะมาปิดให้เราอยู่นะเพราะเขาขับ
มีผู้หญิงซ้อนข้างๆด้วย
นี่ก็เหมือน มันไม่ให้พี่แซง เห็นปะ
เออให้มันไปป่วนคันอื่นไงเออให้ป่วนคันอื่นเลย นั่นแหละเดี๋ยวคนก็ช่วยขยี้มันเองอ่ะ
ก็
เออนั่นแหละ
MG คันนี้ก็ที่เราแซงซ้ายเข้ามาทั้งคู่ไง
อ่า ให้มันบี้คนอื่นเลยเนี่ยดีกูชอบอย่างเงี้ย ให้มันไปทำร้ายคนอื่นด้วยมันได้โดนหลายๆไอ้นั่นหน่อย หลายกระทงหน่อย
มอไซค์ซ้ายแซงไม่ได้ ไปกระบะเลย ระวังนะเห็นปะล่ะพี่อุ้ย เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวให้ดิวคุยกับกระบะไม่ได้ให้ดิวบอกกระบะได้อยู่อะ
เอา ชนแม่งเลยวะ
ใจเย็นพี่เอาให้คุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวก็มีไฟแดงแล้วพี่ เราจะไม่ไปส้มเองนะ กระบะถ้าดิวมาเปิดกระจกก็ดิวตีคู่กับเขาได้แต่กระบะไปแล้วไงมันให้กระบะแซงไง แต่คันนี้น่าจะขับระวังนะคันนี้ ให้ดิวบอกเขาปะล่ะ
อืมบอกช่วยปิดให้หน่อย บอกช่วยปิดหน้าให้หน่อยครับบอกคันนี้มัน
ช่วยปิดหน้าให้ได้ไหมคะ
ถ่ายคลิปไว้เลย
ไม่รู้อ่ะ
บอกช่วย
เนี่ยพี่